โอเคครับมาต่อเลย นิดว่ะ ดูเลือดมา ดูเลือดมันมาโอเค โอ้โหดูดไปได้แค่หนึ่ง นะไม่เป็นไรครับตายเรียบร้อยเย้ ไปสี่ อี เอส พี นะครับผม ผมอาจจะแคสเกมน่าเบื่อหน่อยนะผมต้องขออภัยด้วยช่วงนี้ ไม่ค่อยมีลมณ์เลยมันเบื่อชีวิตตัวเองอ่ะ อะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็เด้งขึ้นมาสงสัยคอมจะรวนนะครับผม นะจังหวะนี้จะออกทัพแล้วเอ้ยเดี๋ยว โถขออภัยเอ้า กดผิดก็ไปกดดูโปเกเด็ก เฮ้ยได้เกตบอลเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเกตบอลภาคนี้หน้าตาเป็นจังไหนครับขอดูหน่อย จะเป็นเหมือนทุกภาคเลยหรือเปล่า นะ โอเคครับเป็นเหมือนทุกภาคครับผม เฮ้ยโอ้โหชาย มันมีต่อทางนี้ไปทางขวามั่งแล้วแบบ เอ้า ตอนแรกก็นึกจะไม่สู้แล้วนะผมแหมไม่งั้นเดินทางซ้ายไปแล้วเนี่ย เจอจนได้ครับไม่เป็นไรเรามีท่าใหม่แล้ว เราไม่กลัว ครับผม อ่า อ๋อดูด้วยไปใช่ อาจจะมีอะไรเด้งขึ้นมาที่หน้าจอนิดนึงนะผมเพราะผมใช้ไปอ้าวใช้ท่าผิดนะผมเพราะผมใช้ action อัดในเป็นเดสก์ท็อปนะผมอาจจะเด้งขึ้นมา โอเคตอนนี้ ดู โอเค เอ้าวัดพีพีโอเค ดีนะพีพีหมดนะแม่ใช้ท่าเดิมแล้วเนี่ย โอเค อ่ะ นะ มา let's go ท่าก็จะหมดแล้วครับถ้ายังไม่ได้ออกจากถ้ำอีกรับรองว่าน่าจะไม่รอด นะครับผม ตายแล้วครับผม โอเค ตอนนี้ก็ลั่นจากขวาบ้างครับเอ้ย ปัดโถเออ เฮ้ย นี่จับยังเนี่ย จับไปยังเอ่ยโทนี่มี่ดูดิ จับไปแล้วนะผมก็ฆ่าทิ้งซะ ไม่ติดพิษหรอกไอ้ชายไม่ติดง่ายขนาดนั้นนะ อ่าโอ้โหตีเบาหมดเลยอ่ะ ไปแคสดีกว่าไหม ท่าดอร์มอลดีกว่าไหม เออดีกว่าเยอะเลย ครับ เอ้า เขียวมากครับผมตอนที่มันใช้ท่าพิษเนี่ย ติดขึ้นมานี่งานเข้านะผม ผมว่าใกล้ออกถ้ำแล้วแหละใกล้รอดแล้วเรานะผม ครับ เราฆ่ามันเรียบร้อยครับผม มา let's go ออกไหม ออกแล้วโอ้โห เมืองใหม่ไฉไลกว่าเดิมเอ้ยเมืองใหม่ไฉไลกว่าเดิมไม่ไม่ใช่เมืองใหม่ไฉไลกว่าเดิมนะผม อ่าไม่ใช่นะ ครับ